นะครับวันนี้โฮมกันครับเนาะ ถึงงัวถึงควายสวัสดีครับ SanMinifarm มาแล้วครับ นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนรถข้าล่มอีกแล้ว
เอาขึ้นมาแล้วครับหมูหลังครับเอาสังวานน้อย สังวานน้อยตามมาครับ เอาเรียนที่หยังครับพ่อนะ มาหากวนงัวครับ อะ บ่เป็นหยังจะบนหอหนาอยู่ครับเนาะ หอหนาอยู่บ่เป็นหยังว่าซั่น ว้าวว้าวมันยัง เออ เลี้ยงจะแม่นมันแรงมันแห้งครับนี่แหละครับนะ
โอ้ยทำท่าสิตกก็บ่ตกเมื่อคืน
ฝนกับฝนจักอยู่ไสสิบห้าถึงสิบเจ็ดเพิ่นว่า
เอาทุกวัน
สิบห้าถึงสิบเจ็ดตกร้อยเอ็ดพุ่นละครับในเมืองพุ่นละมั้งครับเนาะตัวนี้มันทุ่งกุลามันอยู่ห่างไกลอาจจะบ่ตกก็ได้
งามยังกินหลายอยู่
อยู่ดีครับสามีหมูควายหลายเนี่ยนี่ กินใบยูคาแห้งก็เอาครับนี่เอา จัดไป ทีมงานข่าวหนังก็บอกมาอู้ยควายนอนน้ำครับ ควายจมน้ำเคยเห็นไหมครับ อือ ตื่นบ่ บ่ตื่นหรอกเนาะ อ่าครับเรามาดูควายจมน้ำกันครับ อืดอืดอืดเบรกเบรกเบรกครับเบรกบ่มีครับนะเอาแต่บ่นอนดีครับนะทึ่ง ในเตยข้างบนก็มีครับนะนอนจนน้ำเขียวแล้วครับ แล้วก็ นี่จะมีของผู้ใดเนี่ยเนาะของ พ่อพ่น พ่อพ่นพ่อ มวยของ พ่อมวยครับพ่อมวยของแม่เงียม ของแม่หมอนนะครับนะ เจ้าคอกหนึ่งสองสามสี่คอกครับ ควายสี่คอก มื่อนี้เดี๋ยวมาโฮมกันครับนะ
มีทั้งตาขาวตาบ่ขาวคุ้ยกันเลย
โอ้ <laughs> อุ่นไฟดอนก็มีหนึ่งตัวครับเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับปีนาปีฮื้อนี่สมเป็นบ่าวนี่สิ ได้แนวหลายอยู่ละเบิ่งส่งครับ
ว่าปีนี้ก็สิง่ายเติบอยู่หรอกหมอกับเก้า
ส่วนงัวก็มีของ SanMinifarm กับของแม่กวม เท่านั้น
เห็นคอกของผู้ใดว่าเป็นงัวดอน
หือ
เห็นคอกของผู้ใดว่าเป็นงัวออกดอกดอก
อยู่ใสดอกดอก สีดำบ่
บัวออก สี
ฝรั่งบ่
คือที่แม่นสีดำน่ะหัวดอก หัวดอกหางดอก
ของเต่าพันธุ์บ่
แม่นบ่
ของแมวพันธุ์มั่งดอกครับ ส่วนมาก ดอกหลาย
หัวเป็นดอกรูปใบโพธิ์
ของแมวพันธุ์มา อยู่นี่ว่ามันขายแล้วบ่อยู่นี่บ่เห็นนะ อยู่ว่าของ สีดำก็มีของพญาวอน แม่ดอนครับ
แม่นเห็นอยู่หม่อง แถมเป็นตัวเทิกพร้อม
เขาสิบ่ขายอยู่บ่ นี่ครึมๆครับเหมือนพายุจะเข้าคือว่าล่ะแต่ว่าคือสิบ่ตกดอกเนาะ
บ่ตกคือว่า
มันอยู่สูงสีฟ้าอยู่สูงครับ
ว่ามันสิตกห้ำหมอลำเนี่ยมาขึ้นเนาะ
ตกเด้อบ่มีลมจักหน่อย ลมก็บ่มีครับ
นอนเปิดพัดลมเบิดขึ้นเนี่ยอาบน้ำแล้วก็เลยฮ้อน ปิดพัดลมก็ฮ้อน ขนาดนอนอยู่คอกไว้แท้ เสียงโล่งๆฮ้อน
อ่อนเอาบ่มีลม มันถ้าบ่มีลมมันน่าจะตกเนาะ
ตัวรถ
อืม บ่ค่อยเรียนน้ำหมู่ต้องให้มันอยู่น้ำหมู่
ย่านตก
เล่นกันอีกแล้วครับ นะครับ
เมื่อวาน ตื่นรถ ยายตุ แลนใส่ว่าซั่นมันกำลัง
อืม
ท้องมัน ขี่รถเขามาเฉียดมันใกล้ๆมันตื่นแล้ว
ตื่นเลยเนาะ
เต้นพังเอา
คนบ่เป็นหยังตัว
ไว้ยายก้อนตกรถแล้วนะ
ฮะ
ยายก้อนตกรถนะมาว่า
แม่งานเข้าบ่
ว่าเขาจะไปเฮ็ดหยังมันได้เนาะควายมันสิย่างขวามทางมา
อืม
ทางขวาก็กว้างๆบ่ไปสิแวะไปทางซ้าย
เป็นจั่งใดล่ะคนบัดนี้ไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
ตื่นมันตกใจมัน เต้นพังไปหาหมอ
เออ เอาก็มันบ่ได้เด้อสัตว์หน้าขน
ว้าย สิมาโทษเฮาก็โทษบ่ได้เลย
อันตรายครับ สัตว์หน้าขนอันตรายครับมันบ่ฮู้ว่าเขาคิดจั่งใด
อืม นั่นแหล้ว
บางว่าเจ้าของอยู่ดีมันสิได้คือกันครับเนาะ
ว้าย
อย่าเผลอครับ
แต่ ใจหมอนก็
อยู่ไปครับนะ อากาศดีกินไสก็ได้ครับมื้อนี้ โอ้ รถใหญ่มากเลยนี่ อ่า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 จะไปไหนครับท่าน จะไปไหนครับท่าน ลัดคนละกำครับนะ ยังยำลัดทางนี้นะ อ่ะ แม่พันธุ์กับมากันครับคุณ จะขึ้นไปทางสะพานมูลครับนะ อันนี้ กินยาในน้ำ ครับ เอาแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์มาครับนะ จะเที่ยงครับนะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วแม่พันธุ์ออกมาแล้ว เอาไปอิ่มคือเก่าครับไปเลี้ยงใส่กับอิ่มครับนะ พูดครับ ไล่ไปแล้ว ขามมูนครับนะไปทางน้องไข่นุน จะช่วงปีสองปีที่แล้ว SanMinifarm ไปเลี้ยงอยู่ซุมื้อนี้บ่ไปครับเขาหลายครับนะ เปลี่ยนเป็นเลาะหาดแล้วก็บ่อยู่ กลายเป็นปีนี้ ต้องมาเลี้ยง บางนี้ครับผักเตยครับนะ เอิ้นผักเตย มันจะไปใส่ครับนี่ เนี่ยเขาไม่กลัว เฮ้ยเฮ้ย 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 ตามมูครับถามไม่ดอนเอามาแล้วครับของผู้ใดมา เอ่อ มองไกลๆพอเตี้ยปะครับอ่าพอเตี้ยออกมาครับนะ ใครมาเลี้ยงขอพอเตี้ยนี่ นายหูก็น่าจะบ่มาแล้วอาจจะไปมาล่ำครับนะ งัวค้างของ กับบ่นี้ ค่าจ้างเนาะ เออ บ่พอแล้วสมือมันของถูก <laughs> เอาว่าท่านเศร้าอยู่บ่ จัก อืมแนวใดสิเหลือไปท่านใดควายหรืองัว เดี๋ยวจะเจ้าเด้ ควายเริ่มไปแล้วครับนะ ยอดกันไปอากาศครึมๆควายอยู่ในทนครับนะ ปกติเพิ่นต้องไล่ไปแล้วครับเพราะว่า ร้อน แต่มื้อนี้อากาศดีครับเหมือนฝนจะตก นี่จะไปทางใดครับนี่เลือกได้ไป แต่ไปนี่ขามมูเลยเลยนี่ <laughs> อาจจะผ่านไปไปทางพูดดีกว่าไปเบิ่งหญ้าป่าหมู่บ้านดีกว่าปะ กินบ่ ไปทางพูดไปทางพูด หยุดเอ้ยเอ้ย มาอย่างนี้มัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย กลับ กลับพุ่น ไปบ่หูเรื่องหูเล่าวเลยเจ้านี่ อยากไปทางไหน ว่ามาเบิ่งดู เอ้ย เนี่ย
มันพุทธเก้า
หืม
มันพุทธเก้า
เอาไปทางพุ่นแล้วครับ ถ้ามาสังกะขามูลเลยเพราะว่า โซนนี้บ่มีบ่เลี้ยง
โอ้ยอังกันคักคนแล้ว
ไปเบิ่งจักหน่อยกันจักมือกันมือใหม่จังไปทางอื่น
เขาจนหนึ่งอยากมาอันอยู่ข้างเตยนี่แซวซ้าย
ไหน มันก็บ่มีบ่เลี้ยงเนาะฝนมันบ่ลงมันแห้งเนาะ
อยู่ได้ยากกันนี้ว่ามันอัง
นี่ เอาได้ไหม ปเตี้ยมาครับนะ ไปมันไปแล้ว ไปซะไปมือใหม่จังไปทางทางปุ่นครับ มือนี้ ทางนี้สักวันมือนี้ เฮ้ย ไปไปไปทางพี่ซะ อากาศดีๆเดี๋ยวพาไปเขาป่าหมู่บ้านครับยามแลงครับนะ จะ พออยู่อยู่ตีครับบ่ฮ้อน อ่ะครับมื้อนี้พบปอกันส่ำนี้สักกว่านะครับนะ เดี๋ยวไปพูดแล้วครับโซนกุตกาทางหน้าปังนะครับทางทาทราย บริเวณนี้ก็ส่วนมาก ครับบ่ข้ามมูลก็จะเอิ้นผักเตยครับนะ บ่อยู่ก็สิไปเลาะใต้สะพานมูลคือเก่าครับนะอยู่ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ